สวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้เจอกันที่แปลงหญ้ากินนี่นะคะ วันนี้พาชมหญ้ากินนี่อายุหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ พี่น้องดูนะคะ โตแค่ไหนคือประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เก๋ปลูกมาได้หนึ่งเดือนครึ่งนะคะ นี่จ้ะ นี่กำลังงามเลยพี่น้องดูค่ะ หญ้ากินนี่จะโตช้านิดนึงนะคะพี่น้องไม่ต้องตกใจค่ะ หญ้ากินนี่ถ้าปลูกด้วยเมล็ดนี้ จะประมาณสี่เดือนค่ะ แล้วอีกอย่างถ้าเราเอาต้นกล้าเล็กๆอย่างนี้นะคะ ไปเพาะไอไปปลูกค่ะพี่น้อง โดยการ กล้าเมล็ดนะคะแล้วก็เอา ต้นไปปลูกก็จะประมาณสี่เดือนนะคะรวมกับ วันที่เราเพาะต้นต้นกล้าค่ะ ก็เราจะเพาะอยู่ประมาณเดือนครึ่งประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้คือสามารถเอาไป ขยายได้นะคะนี่ อันนี้เอาไปขยายต่อได้แล้วนะคะนี่ค่ะขนาดนี้ค่ะ นี่จ้ะ นี่ประมาณนี้นะคะ นำไปปลูกได้เลย นี่ค่ะ ประมาณเดือนครึ่งพอดีปลูกนะคะพี่น้องนี่ค่ะ แต่ของเก๋นี่คือจะหว่านไว้ที่แปลงนาเลยค่ะ พอพี่น้องเอาต้นกล้าแบบนี้ไปปลูกนะคะอีกประมาณสามเดือนค่ะจะเห็นผลนะคะ จะได้เก็บเกี่ยวอย่างเต็มที่ค่ะ ช่วงหนึ่งอ่าหนึ่งเดือนถึงสองเดือนแรกหลังจากเอาต้นกล้านะคะไปปลูก ก็จะโตช้านิดนึงโดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะพี่น้อง อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวมีผลต่อการเจริญเติบโตของหญ้าค่ะ จะโตช้านิดนึงพี่น้องไม่ต้องตกใจนะคะ นี่ค่ะหนึ่งเดือนค่ะ อันนี้คือเก๋หวาน เมล็ดพันธุ์ พื้นที่ หนึ่งงานนะคะ หนึ่งงานใช้เมล็ดพันธุ์ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ก็ ผลปรากฏว่าค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ เพราะว่า เก๋ใช้เมล็ด เมล็ดพันธุ์ ที่ข้ามปีนะคะก็คือเมล็ดพันธุ์ซื้อไว้นานแล้วค่ะเป็นกินนี่บอมมาซ่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะก็คิดว่าคงจะหมดประสิทธิภาพนะคะเก๋ก็เลยหว่าน หว่านหนานิดนึงค่ะ ผลออกมาก็จะเบียดเบียดกันประมาณนี้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทำให้ ต้นเล็กนี่ค่ะนี่ นะคะ อ่าคิดว่าเมล็ดพันธุ์หนึ่งปีคงจะหว่านแล้วไม่เกิดก็เลย จัดหนาๆเลยค่ะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งเก๋หว่านตอนกลางคืนนะคะ พี่น้องอาจจะเคยเห็น คลิปที่เก๋ถ่าย ให้ดูตอนขั้นตอนการปลูกหญ้ากินนี่นะคะในแปลงนาฤดูแล้งค่ะก็คือเก๋หว่านตอนกลางคืนนะคะ ก็ผลออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มองไม่เห็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนาเป็นหย่อมๆนะคะ นี่ค่ะ จ้ะ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาคือไม่ยากพี่น้องคะ เกิดเยอะ ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราค่ะเป็นผลดีนะคะ เกิดเยอะเราก็ถอนออกค่ะพี่น้อง อย่างเช่นบริเวณนี้ค่ะ ให้พี่น้องพิจารณาถอนอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่าเราเดินท่อเสร็จหว่านกว่าจะเกิดนะคะเดินท่อมาแล้วทีนี้มันทับตรงที่เราหว่านเมล็ด พอมันเกิดมาแบบนี้พี่น้องไม่ต้องเก็บไว้นะคะ ห่างประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้ค่ะพี่น้องถอนเลย นี่นะคะถอนไปปลูกเลยค่ะ หว่านเยอะ ไม่เป็นผลเสียนะคะ มีแต่ผลดีค่ะ คือถอนไปปลูกที่อื่นนะคะอันนี้พื้นที่ที่เก๋หว่านอยู่ตอนนี้หนึ่งงานนี้ ความหนาของต้นกล้าประมาณนี้นะคะ ปลูกได้อีกประมาณหนึ่งไร่นะคะ ปลูกได้อ่าขออภัยค่ะพี่น้องปลูกได้ประมาณอ่าหนึ่งถึงสองงานนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องดูก่อนว่ามันหนาแค่ไหนนะคะแต่ละจุดบางทีอ่าต้นไม่หนาแต่ใบดกก็มีค่ะพี่น้องก็ต้องดูว่าจุดไหนมันหนาหนามากเก๋ก็จะทยอยออกนะคะสามารถปลูกได้อ่าขออภัยสามารถปลูกได้อีกประมาณหนึ่งถึงสองงานค่ะพี่น้องต้นกล้านี้นะคะ นี่ค่ะ เก๋ก็จะถอนค่ะพี่น้อง ก็จะถอนบริเวณนี้นะคะอันนี้ห่างอยู่นะคะนี่ ห่างประมาณเกือบหนึ่งนิ้วค่ะถอนเลยพี่น้อง ทำไมถึงถอนคะเพราะว่า อ่า เวลากินนี่โตเขาจะแตกกอนะคะพี่น้องคะ เขาจะแตกกอใหญ่มากค่ะ แล้วทีนี้ทำให้มาเบียดกับตัวนี้เขาจะแตกกอยากแล้วเวลาเก็บเกี่ยวนะคะก็ ทำให้ลำบากค่ะพี่น้องถอนเลยนะคะ นี่ค่ะถอนออกจาก ท่อน้ำเลย นี่ให้เลือกจุดบริเวณท่อน้ำก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ ถอนออกเลยพี่น้องนี่ ดึงออกไปเลยแบบนี้เลยนะคะ เก๋ก็จะเอาไปซ่อมบริเวณที่ อ่า มันไม่เกิดก็มีค่ะพี่น้อง คือมันอาจจะดินเหนียวหรืออะไรมันจะเกิดยากหน่อยมันไม่ชอบดินเหนียวค่ะกินนี่ นี่ค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องที่เก๋หวานหนาตอนนี้นะคะ ตอนนี้มีคนมาขอซื้อ ต้นกล้ากับเก๋ นะคะพอดีเก๋ก็โพสต์ไปนะคะทำงานไปก็โพสต์ไปโพสต์ตาม Facebook ค่ะโพสต์เล่นๆไปว่าผลงานของตัวเองทำอะไรบ้างวันนี้ค่ะประมาณนี้ อ่ามีพี่น้องเห็นนะคะทั้งผ่านเพจแล้วก็ผ่าน Facebook นะคะ ก็ขอซื้อค่ะก็เลยจะถอนไปขายนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็ได้ ข้อดีตามมาค่ะพี่น้องเป็นผลพลอยได้นะคะในการหว่านกินนี่หนาเกินไปค่ะ เราได้ต้นกล้าไปปลูกแล้วยังได้ ขายต้นกล้า เอาค่าเมล็ดพันธุ์คืนด้วยค่ะพี่น้องคะ วิธีการขายค่ะพี่น้อง อ่าท่านอื่นๆจะขายยังไงเก๋ไม่รู้นะคะอันนี้เป็น ความคิดของเก๋เองที่เก๋จะขายแบบนี้ค่ะ คือเก๋จะขาย โดยเปรียบเทียบกับ หญ้าอื่นๆนะคะ อย่างเช่น พวกหญ้าเนเปียแคะ นรกจักรพรรดิหรือหญ้าหวานค่ะ เขาขายกันท่อนละหนึ่งบาทนะคะ เขาขายท่อนละหนึ่งบาท แล้วแต่ละหลุมที่เราไปปลูก จะใช้อยู่ประมาณ สองท่อน นะคะ จะใช้อยู่ประมาณสองท่อน ก็แสดงว่า ในหนึ่งหลุมเขาใช้ต้นทุนในการปลูกอยู่ที่สองบาทนะคะ เก๋ก็เลย เอามาเทียบกับหญ้ากินนี่นะคะ เก๋ก็เลยจะขาย หกต้นนะคะ หกต้นหนึ่งบาท นี่ค่ะ ก็คือนี่นะคะ หนึ่งสองนี่ค่ะ แถมไปเลยอย่างนี้นะคะนี่สามนี่ค่ะ เล็กๆนี่ไม่ไม่ไม่คิดนะคะ แถมเลย สี่นี่ค่ะ แล้วก็ห้า นี่ค่ะหกนี่นะคะ อันนี้คือหกนี่คือหนึ่งบาทค่ะพี่น้อง เก๋ขายแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ให้เลียนแบบนะคะ อันนี้คือเก๋คำนวณตามความคิดของเก๋นะคะ ในหกบาทนี้ เก๋สาเอ้ย ลูกค้าสามารถเอาไปปลูกได้ จำนวนสองหลุมค่ะ นี่นะคะ ใช้ต้นพันธุ์แค่ สามต้น แค่นี้นะคะ ต่อหนึ่งหลุมค่ะ นี่ค่ะ นี่ต่อหนึ่งหลุมปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเก๋คิดว่าไม่แพงถ้าเทียบกับหญ้าชนิดอื่นๆค่ะ เพราะว่า หนึ่งบาทได้สองหลุมนะคะ แต่หญ้าชนิดอื่นๆ หลุมละสองบาทนะคะ สองหลุม ก็สี่บาท แต่ของเราหนึ่งบาทได้ สองหลุมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เก๋ก็เลยขายแบบนี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งบาทค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ออเดอร์มาแล้วนะคะ เก๋ก็ทยอยส่ง แต่ทางไกลนี้เก๋ยังไม่ได้ส่งนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าต้นกล้านี้จะไปถึงพี่น้องจะ อ่ายังอยู่สภาพเดิมไหม สามารถปลูกได้ไหมนะคะ ก็เลยยังไม่ไม่ไม่ได้ลองค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยทดลองกันอีกทีนึงค่ะ ว่ามันจะขนส่งประมาณสองวันนี้จะ เป็นยังไงไหมนะคะ จะลองเอาแพ็คกล่องไว้ที่บ้านแล้วก็สองวันมาเปิดดู ถ้ามัน ถ้ามันโอเคก็เดี๋ยวก็จะรับออเดอร์ค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็คือเอาออเดอร์ใกล้ๆบ้านแถวบ้านก่อนค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เก๋ไม่ได้เอาขายนะคะ ตอนนี้ก็คือถอนถอนให้พี่น้องดูก็จะเอาไปซ่อมในจุดที่ อ่ามันไม่เกิดค่ะพี่น้อง ก็คือ อ่าตามนี้นะคะพี่น้องคะ วิธีการแก้ค่ะ คือหนึ่งถอนขายค่ะ สองถอนปลูกเองในพื้นที่ที่เหลือนะคะ อ่าแล้วก็สามถอนไปซ่อมแซมในส่วนที่ มันไม่เกิดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถอนเลยนะคะ เอาออกให้ห่างๆเลยนี่พี่น้องนี่แน่นเลยนะคะนี่ ถอนออกให้หมดเลย นี่ค่ะ เกิดดีมากนะคะ พี่น้องวิธีของเก๋นะคะ เพราะว่าเก๋ หว่านแล้วก็ คาด กบบางๆนะคะ จะเกิดเร็วค่ะ แต่ถามว่าข้อเสียมันมีไหมคาดหว่านกบเร็วๆข้อเสียมันมันก็มีนะคะ พี่น้อง แต่ มันก็ดีกว่ามันไม่เกิดค่ะพี่น้อง ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดู ตัวไหนเนาะแต่นี้มันก็จะมืดแล้ว อ่าเก๋ถ่ายตอนเย็นนะคะ อ่า ข้อเสียคือประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เราหว่านโดยวิธีการคาด คาดมือกบนะคะ เกิดเร็ว ข้อเสียก็คือหนึ่งอ่าตัวนี้ค่ะ รากเขาจะลอยนิดนึงนะคะ คือรากจะไม่ลึก จะทำให้หญ้ากินนี่นี้ อ่า ขึ้นโคนนิดนึงอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่เป็นอุปสรรคนะคะ มันไม่เป็นไรค่ะ พอมันโตรากมันจะยึดขึ้นมาเองนะคะ กินนี่นี้ไม่ขึ้นโคนง่ายค่ะพี่น้อง พอเราได้รอบตัดนะคะ เราก็จะตัดชิดโคนชิดโคนเลยนะคะ เขาจะแตกขึ้นมาจากด้านล่างเลยก็มีนะคะ เขาจะแตกออกมาด้านล่าง แล้วเราก็ตัดชิด มันก็เลยไม่เป็นปัญหาค่ะพี่น้อง ก็สามารถทำได้นะคะ หญ้าของเราก็เจริญเติบโตได้อย่างดีนะคะ รากแข็งแรงค่ะ พอเขาโตมาเขาก็จะแตกรากออกมาเยอะกว่านี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ อ่าหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ วันนี้เอาให้ชมนะคะ ก็จะถอนออกไปอย่างนี้ค่ะ ไปซ่อม เดี๋ยวไปดูจุดที่เก๋ซ่อมกันค่ะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ อยู่ฝั่งโน้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเก๋พาไปค่ะ อ่ามาถึงแล้วค่ะ นี่นะคะ จุดนี้โซนนี้ไม่เกิดค่ะพี่น้อง หว่านแล้วไม่เกิดไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าอาจจะมองไม่เห็นเวลาหว่านนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลางคืนก็คิดว่าตัวเองหว่านเมล็ดแล้วแต่ มันไม่ได้เกิดเลยแสดงว่าตรงนี้คือหว่านข้ามไปค่ะพี่น้อง เป็นบริเวณกว้างเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือปลูกได้สองวันนะคะ นี่ นี่ค่ะ มีใบเหลืองนิดหน่อยนะคะ วิธีการค่ะพี่น้องก็คือให้พี่น้องก่อนปลูกนะคะ ให้พี่น้องตัดใบนะคะ แต่อย่าตัดอย่าตัดลำต้นนะคะ นี่ค่ะ ไม่ให้ตัดลำต้นนะคะ เพราะว่าต้นเล็กมาก อ่าต้นกล้าดีดูประมาณเดือนครึ่งนะคะ ให้ตัดใบออกสั้นๆ ประมาณนี้นะคะ ตัดตัดสั้นๆอย่างนี้ค่ะ ก็ปักชำเลยสามต้นต่อหนึ่งหลุม นี่ค่ะ ต่อหลุมปลูกนะคะ นี่ห่างๆกัน ห่างประมาณอ่า กี่เกือบฟุตนึงนะคะ พี่น้อง กี่เซนเดียประมาณนี้ค่ะอ่าวัดมือแล้วกันนี่หนึ่งมือ แล้วก็ อีกนิ้วนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ วันที่สองนะคะนี่ ตะวันนี้ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ ตากแดดมาทั้งวันค่ะ อันนี้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถอนมาปักชำได้เลยนะคะ ถ้าหว่านหนานะคะ อ่าโอเคค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วนะคะ เก๋ก็คงต้องขอลาพี่น้องไปนะคะถ้าพี่น้องสงสัยอันไหนก็ค่อยถามอีกค่ะเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกครั้งในตอนที่อ่า หญ้าโตนะคะเดี๋ยวจะพาชมอีกทีนึงว่า มันจะงามแค่ไหนนะคะมันจะให้ผลผลิตเร็วเยอะไหมปลูกใส่แปลงนาหรือดูทำนานี้มันจะเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวเขาค่อยติดตามกันเป็นระยะค่ะพี่น้องค่ะ แต่วันนี้ก็ให้ชมในอายุหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกไปตอนหนึ่งเดือนนะคะ อ่าประมาณประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบวันค่ะพี่น้องไม่ไม่ถึงหนึ่งเดือนยี่สิบหรือยี่สิบห้าวันนะคะใส่ปุ๋ยคอกไปครั้งหนึ่ง หลังปลูกนะคะแล้วก็ ครบหนึ่งเดือนก็หว่านปุ๋ย อ่า ปุ๋ยเร่งนะคะ ปุ๋ยเคยบอกพี่น้องแล้วนะคะใช้ยูเรียก็ได้ค่ะหรือว่าใช้ อ่าเป็นปุ๋ย อ่ายี่ห้ออะไรเนาะตาเด็กน้อย ถือรวงข้าวนะคะหัวงวคันไถอ่าหัวงวคันไถนะคะ นี่จะแตกกอดีค่ะพี่น้อง หรือปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะคะใส่ได้ค่ะอันนี้คือหลังหว่านปุ๋ยไปสิบห้าวันค่ะก็ใบดกประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกำลังแตกกอนะคะ จ้ะ อ่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันค่ะวันนี้ค่ำมืดแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เก๋จะพาไปดู แปลงที่มันโตแล้วจะพาดูว่าการดูแลทำยังไงให้ มันแตกกอแล้วก็ได้ผลผลิตอยู่เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงต้องขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ